มาต่อนะครับ ใครที่กำลังหารถเก๋ง รถเล็ก รถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ไว้เที่ยวหน้าหนาวนี้ ไว้กลับบ้านปีใหม่นี้ ผมแนะนำคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport สีดำหล่อๆ ปี สองพันสิบ เฮ้ย ปี สองพันยี่สิบสอง ปียางใหม่ ที่ดู ตัวนี้หล่อดีนะครับ แล้วก็เป็นรถเก๋งที่ประหยัดน้ำมันสดๆ ฟังก์ชัน Option ก็จัดเต็มนะครับ ในราคา สามหกเก้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ตกค่างวดอยู่ที่ หกพันสามร้อย อุ้ยผ่อนถูกนะ หกพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท เห็นไหม ไม่เห็นไม่เป็นไร กรณีเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ไหวละเหนื่อยร้อนนะครับ รีบพูด <laughs> รีบรีวิวหน่อยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ พร้อมไฟเลี้ยวสวยๆ ล้อคู่ตัวล้อเดิมๆสีทูโทนนะครับ พร้อมกับยางใหม่นะครับ ที่ดู ล้อเดิมนะ ชุดแต่งรอบคันสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ทรงสวยทรงน่าขับนะครับ แล้วพี่ดูไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะ ทรงสวยมาก สวยไหม สวยจัดเราได้ไฟตัดหมอก เราได้ชุดแต่งเนี่ยมันหล่อลงตัวมากเลยนะ นี่พี่ดูหน้าหล่อจริง สปอร์ต ป้ายสวยด้วย เก้าเก้าเจ็ดหก นะครับ เดี๋ยวไปตามนะ ใกล้ออกแล้ว <laughs> นี่ สปอร์ต นะ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประวัติดีไม่เคยชนนะครับ ประวัติ service ศูนย์โตโยต้าตลอด โอ้ผมไปอย่างเงี้ยสวยมากนะ โอเคเนาะ สีดำหล่อๆเลยนะครับ นี่ ยาง Bridgestone ด้วย ยางใหม่ทั้งสี่เส้น กลิ่นยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยอ่ะ ยังหนังยังแบบ พี่อย่าว่าอย่างงู้นงี้เลย ผมยังได้กลิ่นใหม่รถคันนี้อยู่เลยนะ ข้างในอ่ะ มาดูเหอะนะ ติดฟิล์ม กันสาดให้ครบสีดำก็จะหมั่นดูแลนิดนึงนะครับ อ่า เสากาดคีบฉลามนะครับ ล้อเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ สีทูโทน แต่ได้ชุดแต่งเนี่ยหล่อมากเลยนะครับ นี่ไฟเบรกนะครับ เป็น แอล อี ดี พี่ดู สวยไหม มันสปอร์ตนะ หล่อลงตัวดี มีกล้องมองภาพถอยหลังนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมเปิดไฟให้ดู ทรงสวยทรงน่าขับ ประหยัดน้ำมัน ปรับพับเบาะขนของได้ เป็นรถเก๋ง รถเล็กที่ยอดฮิตยอดนิยมคนใช้เยอะนะครับ Toyota Yaris นะใช้ดีมาทุกรุ่นทุกเจนนะครับ ยิ่งตัวใหม่ยิ่งดีนะ ฟังก์ชัน Option จัดเต็มนะ แถมประหยัดน้ำมันสุดๆ แล้วคันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วด้วยนะ สาม เอ็น อาร์ ของผมเครื่องยนต์ Vios ผมยังเป็น สอง เอ็น อาร์ อยู่เลยนะ คันนี้คือ สาม เอ็น อาร์ นะ แต่ที่แน่ผมเหนื่อยแล้ว <laughs> นู่นยาริสใหม่สุดจะเป็นอย่างนั้น โอเค ตามนี้เลย ตัวนี้เป็นตัว แฮชแบ็ก ตัว ห้า ประตูนะครับ ฝากระโปรงนะครับ มีแผ่นกันความร้อน สติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบ นี่ ปั๊มโตโยต้าตรงนี้ หัวน็อตสวยๆนะ หัวน็อตสวยๆ โอเค เห็นอยู่เนาะ นี่ หัวน็อตสวยๆนะครับ รถประวัติดีไม่เคยชน เครื่องยนต์คือใหม่เลยอะนะครับ นี่สภาพ สวยๆเลย มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง นี่ ซอกใน เห็นไหม เห็นไม่ชัดมาดูรถจริงแล้วกันนะ โอเค หัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ โครงสร้างเดิมๆ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สาม เอ็น อาร์ นะครับ ยอดประหยัดน้ำมัน นี่สภาพคือ นิ่งจัดจัดใหม่สุดๆ มาร์กจากโรงงานเดิมทุกอย่างพี่ดู มาร์กเต็มไปหมด <laughs> นี่ โอเคนะครับ โอ้ยที่แน่ผมร้อนแล้วนะ <laughs> นะครับ นี่ใหม่มากนะ ดูดีมาก สภาพแจ่มมาก เครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ กับอีกร้อย ไม่ใช่ถึงร้อยดิ เก้าสิบสอง แรงม้านะ เห็นแบบนี้ เดินทางไกลสบายนะ ผมบอกก่อนนะ เห็นเครื่องประมาณนี้นะครับ แรงม้าประมาณนี้เดินทางไกลสบายนะ ที่สำคัญคือประหยัดสุดๆ ประวัติ service ศูนย์โตโยต้าตลอดด้วยนะครับ พร้อมกับเกียร์ ซี วี ที ไม่ใช่ ซี วี ที ธรรมดา เป็น Super ซี วี ที นุ่มๆเลยครับ มาดูมาทดลองขับได้ ถูกใจแน่นอนนะ สภาพคลิปนี่ฟังเสียงเอานะเบาะแล้วเบาะทรงสวยด้วย พี่ดูเบาะ สวยจัด นี่แผงประตูสีดำนะ ตกแต่ง piano black ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ นี่ กระจกเดิมๆ เพิ่มเติมคือผมร้อนแล้ว <laughs> ถ่ายรถตู้เหนื่อยเหนื่อยนะ คันใหญ่ นะ นี่แดดเปรี้ยงเลยพี่ดู เนี่ยแรงมาก โอ้ลื่นปื๊ดนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ กลิ่นยังหอมชื่นใจนะครับ รถใหม่ชัดๆเลยอ่ะ กลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่มีอุ้ยถาดตัวนี้ดีนะ รองพื้นเข้ารูปอย่างดีนะครับ ตรงรุ่นเลยยาริสแล้วเบาะเนี่ย ผมนึกว่าเบาะรถเอาติดด้วยชะด้วยช้ำว่ากัน ด้วยซ้ำนะฮะ พี่ดู ทรงสปอร์ต นั่งสบายนะครับ กระชับเข้ารูปพอดีเลยนะครับ นั่งดีมากนะครับ พี่ดูเบาะสวยจัด นี่เพื่อนเราเพื่อนเรา เพื่อนเรานะรุ่นพี่รุ่นก่อนหน้าเรานะจะเป็นอย่างนั้น นี่พี่ดู แผงประตูสีดำสวยๆผมชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหม คันนี้เพดานภายในคือมันสีดำนะมันเข้าเข้ากันเหมาะมากนะคือผมอยากได้แบบเนี้ยเนี่ย เพดานสีดำเนี่ย นะฮะ สวยดีแล้วเบาะแบ่งพับได้นะเบาะหนังเดิมนะครับ จากโรงงานเลยนะครับเดินด้ายสีน้ำเงินอย่างแจ่ม นะส่วนใหญ่เดินด้ายแดงใช่ไหมคันนี้สีน้ำเงิน บอกเลยว่าสวยมากนะนี่มันดูดีอะนะฮะแล้วก็มีถาดรองพื้นอย่างดีนะเข้ารูปของยาริส เนี่ยนะครับ โอเคฮะนะฮะผมชอบชอบนะเพดานสีดำเนี่ยอยากได้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ทันละเดี๋ยว นี่เห็นไหมสวยจัดนะ เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานด้วยโอเคเนาะพับได้เดี๋ยวพับให้ดูเติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ โอ้ฟ้าโอ้ปวดหลังเดี๋ยวนะขอหายขอหายใจแป๊บนึง เหนื่อย ขอหายใจจับโฟกัสนิดนึงเออ นะเบาะแบ่งพับได้หกสิบ สี่สิบแล้วด้านท้ายก็กว้างนะโช้คค้ำแข็งแรงนะครับหัวน็อตสวยๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะมันถ่ายในร่ม หัวน็อตสวยๆแบบนี้เออนี่เห็นอยู่นะ โอเค โอ้ยปวดหลังก้มทีก็ปวดที <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่าโอ้แต่ห้องสัมภาระด้านท้ายคือกว้างนะครับนี่พี่ดู รถเล็กแต่ห้องสัมภาระด้านท้ายคือกว้างนี่กว้างมากนะไฟส่องสว่างติดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีไหมไม่แน่ใจนะขอดูก่อนนะ เพราะว่ารถใหม่ๆมันจะไม่ค่อยมีแล้วอะ นี่มันจะเป็นชุดปะอย่างนี้เห็นไหม เขาเป็นชุดเติมลมนะครับชุดปะยางมาแล้วนะเป็นรถรุ่นใหม่ก็จะประมาณนี้ลิ้นพันกันหมดแล้ว เมื่อเราพับเบาะแล้วก็นี่เลยนะ ขนของสบายนะครับแล้วตัวรุ่นใหม่ดียังไงนะกดพับด้านข้างนะครับ นี่ กว้างๆเลยนะครับแล้วกดอย่างนี้นี่มันจะกดซ้ายขวาแค่ตรงนี้เองง่ายมากนะดีมากแล้วก็ผลักเบาะไปแค่นั้นเองนะครับด้านหลังฝั่งขวามือนะครับกระจกเดิมๆนะมีลายน้ำทุกบานนะครับมาดูได้เลยนะบางทีผมก็ลืมถ่ายนะมันร้อนมันรีบนะครับ บางทีก็ลืมพูดนู่นนั่นนี่นะครับ <laughs> มาดูได้เลยนะหิวน้ำตอนนี้กระหายน้ำมาก ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับถ่ายรัวๆนะครับเบาะโอ้สวยนะครับ สวยเออทำไมผมพูดไม่ซัด นี่ เบาะสวยมากนะ สภาพกริบนะครับกลิ่นยังหอมชื่นใจนะรถใหม่ชัดๆเลยอ่ะ <laughs> นี่มาดูฝั่งคนขับ แต่ที่แน่มันเห็นอยู่ใช่ไหมเนี่ยทำไมผมดูเหมือนมันไม่ค่อยชัดนี่ ออโต้ฝั่งคนขับมี central lock กระจก มองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีออโต้ นะมี auto stop start ช่วยในการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะฮะ วี เอส ซี ควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไถลนะ ปูพรมอย่างดีนะเข้ารูปนะฮะแล้วก็เบาะ น่าขับมากออกสปอร์ตสปอร์ตนะมีปีกนะครับ นี่โอบกระชับนะ พี่ดูพวงมาลัยสวยไหม โอ้โหยังสวยเลย ผมนึกว่า ขับเอาติดอยู่แล้วเนี่ยพวงมาลัยเนี่ย <laughs> อย่างสวยนะ เนี่ย โอ้ได้พวงมาลัย multifunction นะปุ่มก็กดง่ายๆนะครับนี่เสียงสอนเป๊ะนะครับ โอ้พวงมาลัยสวยดีนะเออมันมันดูดีมากเลยอะนะครับเนี่ย แต่อยู่ในยาริสอะนะ นี่เรือนไมล์สวยๆนะสีน้ำเงินรอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดพันนะหนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยสิบสองกิโลนะครับรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับประวัติ service ศูนย์โตโยต้าตลอดเลยนะครับอุณหภูมิด้านนอกแล้วก็ตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็มี trip trip A trip B นะครับ จับเวลาอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจแต่แค่นะครับกิโลต่อลิตรนะครับอัตราค่าเฉลี่ยนะครับขับดีๆโอ้ประหยัดนะครับบอกเลยว่ายอดประหยัดอัตรา อันนี้คือ ระยะทางของน้ำมันนะครับที่ขับได้ นะเกือบสามร้อยกิโลนะครับ อ่าประมาณนี้นะ โอ้โหแล้วลืมดูลืมลืมลืมไฟหน้าออโต้ด้วยพี่ดู โอ้โหสุดจัดนะปุ่มเป๊ะนะเนี่ยพี่พี่ฟังเสียง เนี่ยฟังเสียงฟังเสียง เนี่ย ยกนิ้วให้ เต็มสิบ นะ เดี๋ยวว่าโม้มาดูเอง <laughs> รีวิวเหมือนโม้จัด <laughs> ออโต้นะ เหนื่อยละเริ่มบ้าละตอนเนี้ย นะเริ่มบ้าละนี่ พับได้ สวยๆเลย นะครับรถใหม่ชัดๆนั่นแหละพี่เอ้ย นะกลิ่นยังใหม่อ่ะนะ โอเคแล้วก็ปรับนะลงนี่พี่ดูเข้าลื่นปื๊ดขึ้น นะเข้าลง แล้วก็ใครบีบแต่อะไร แล้วก็ เซ็นทรัลล็อก นี่นี่โอเคด้านซ้าย พี่จะได้รู้ว่ามันสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับรถใหม่ชัดๆเลยอ่ะนี่กลิ่นยังหอมชื่นใจนะกลิ่นรถใหม่อ่ะ โอเคประมาณนี้ จอเดิมๆจากโรงงานจะเป็นอย่างนี้จอโตโยต้านี่เห็นไหมโตโยต้ามันจะมี T-Connect ตัวนี้เห็นไหม เชื่อมต่อนะ T-Connect นี้ นะครับจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้ใส่กล้องมองภาพถอยหลังให้ก่อนเดี๋ยวลืม นะนี่คือกล้องมองภาพขณะถอยหลัง นะ แล้วก็เอ่อ เอฟ เอ็ม Bluetooth นะครับวิทยุได้หมดนะครับ ยู เอส บี iPod ได้หมดนะ แล้วมันเปิดยังไงล่ะเพิ่มเสียงไหม
ง่าย
เออเพิ่มเสียงนี่
เช่นเก็บผ้าปูที่นอน เก็บของใน
ประมาณนี้เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนคลื่น สแกนกดค้าง
แล้วพอไอเสียมันออก อ่าความ
เศร้า ดาวประดับ
โอเคเนาะ ประมาณนี้
หนึ่งเก้า
นี่
ตองยศสุนทรเป็นส่วนหนึ่งของการ
เพิ่มเสียง เปลี่ยนคลื่น
เล่
โอ้เสียงดี
ร่วมสร้างความทรงจำให้กับ
เสียงดี นะ ถ้ารถผมจะเสียงห้วนๆเลย คือเราเรารู้สึกได้ <laughs> เออ เสียงดี นะ
แล้วมีใครไม่ตายบ้าง
โอ้มีแอร์แบ็กด้านข้างด้วยนี่
ไม่มีหรอกครับตายกันหมดเลยไอ้คนพูดก็ตายคนฟังก็ตาย
แอร์แบ็ก ตรงเสา A ด้วย
แต่ว่า เราก็พยายามขอดุอาว่าขอให้ตอนละอุมรูฮูวะฮาซุนะอามาลูฮูไง
โอ้ดีอ่ะ โอเค
อายุยืนและความดีเยอะไปเรื่อยๆเพื่อเราจะได้มี
นะ แล้วก็ขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยนะ
คนมีชีวิตอยู่เนี่ย
อ่ามันหลายอย่างเนาะ
พวกเราทุกคน
ผมเหนื่อยด้วยนะครับ ก็เลยมั่วเลยทีนี้ <laughs> แอร์เย็น โตโยต้านี่หายห่วงได้เลย แอร์เย็นนะครับ พี่ดู จอก็สวยดีนะ เป๊ะนะ มันมันใหม่นะเนี่ย มันใหม่นะเนี่ยนะ สีดำก็จะเห็นฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ก็หมั่นทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เวลาเอาผ้าเช็ดเงี้ย มันจะเห็นขนอะไรอยู่เล็กๆน้อยๆ ขนผ้าอะไรเงี้ย เออ อย่าคิดลึกนะ ขนผ้านะ <laughs> นี่ โอ้ลมแรงแอร์เย็น ลมแรงแอร์เย็น นี่ นะ ออโต้ โอ้ย ได้แอร์ออโต้ด้วย บอกเลย นะ สุดจัด โอ้ ได้แอร์ออโต้ด้วย มีฮีเตอร์ไหม ถ้ามีฮีเตอร์นี่เวอร์ไปนะ เออ ยี่สิบแปด โอเค นะ เออ มี ถ้ามีฮีเตอร์นี่เวอร์จัดเลยนะ นี่เอาลงพื้นนะครับ ปิดแอร์ เปิดแอร์ รับอากาศเข้า ปุ่มเป๊ะครับ ไฟฟ้าด้านหลัง นี่ เอาแต่ด้านบนนะครับ ปิด เห็นไหม ดีมาก ออโต้ นี่ มาดูเหอะนะครับ ชื่อหวยเรือง นะ ช่องวางแก้วน้ำสองช่อง หัวเกียร์สวยๆ อู้ หัวเกียร์สวยจังเลย <laughs> Super ซี วี ที เกียร์อัตโนมัตินุ่มๆ Super ซี วี ที ของผมยัง ซี วี ที ธรรมดานะ นี่คือซูเปอร์เลยนะ รถรุ่นใหม่นะ โอ้โห แล้วไปรูปหัวทำไม <laughs> นี่ นะ โครเมียมสวยๆนะ อืม เบรกมือ นี่แน่นๆ มีช่อง power outlet ตรงนี้ มีที่พักแขนเท้าแขนนะ เป็นช่องใส่ของตรงกลางด้วย คู่มือต่างๆนะ สมุดรับประกันมีให้ครบนะครับ ไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะ เป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ดู สวยไหม สรุปนะครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport สีดำหล่อๆ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะ มือเดียวสวยๆเลยครับ ประวัติ service ศูนย์ Toyota ตลอดนะครับ รถประวัติดีครับ ไม่เคยชนในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ตกข้างว่าอยู่ที่ หกพันสามร้อย เองนะครับ มีแอร์แบ็กตรงเสา C ด้วยนะครับ นี่นี่เพื่อนเราเพื่อนเรา สีเดียวกันเลย รุ่นเดียวกันด้วยนะ ดูจากล้อที่วิ่ง นี่ล้อเหมือนกันไหมเออนุ่น เห็นไหม โอเคเนาะ เอากดผิดจะกดซูมไปกดหยุด <laughs> นี่มานี่อีกหนึ่งคันแล้วมานี่อีกหนึ่งคันแล้วนี่ยาริสเห็นไหม มีแต่คนใช้นะครับ แล้วก็ไปนั่นอีกหนึ่งคันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ เห็นไหม อันนั้นเป็นตัว เอ ที นะครับ ตัวห้าประตูตัวซีดานก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เห็นไหม มีแต่คนใช้ โอ้โห นะส่วนผมขับแบบนี้อยู่ <laughs> ตามนั้นนะครับ เนี่ย นะ ที่ดูเอานะครับ นี่ผ่อนก็ผ่อนสบายๆครับ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง นะได้ครับรถเก๋งนะปีใหม่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง นะนี่ ทรงสวยทรงน่าขับเออเดี๋ยวผมเปิดไฟให้อีกทีนะ เมื่อเราเปิดไฟแล้วก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะไฟหน้า แอล อี ดี แบบมัลติรีเฟกเตอร์นะครับ หน้าหล่อมากสปอร์ตมากโคมไฟสวยมาก จริงๆไฟ daylight จะไม่วิ่งนะเพราะว่ามันเป็นที่วิดีโอแล้วก็แสงนะครับความเร็วของ refresh rate นะครับในการถ่ายวิดีโอนะมันเลยทำให้ ในวิดีโอมัน ไฟมันจะวิ่งนะแต่ของจริงไม่วิ่ง สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยครับยอดประหยัดน้ำมันใครที่หาขับ รถเก๋งนะไว้กลับบ้านปีใหม่นี้นะครับหรือเที่ยวหน้าหนาวนี้ ก็แนะนำเลยนะครับรถ Toyota Yaris เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับยอดฮิตยอดนิยมอย่างที่เห็นกันตะกี้นะ นะฮะทรงก็สวยนะครับแถมประหยัดน้ำมันสุดๆนะ Option ก็จัดเต็มนะครับ มีรถเก่าก็มา turn ได้นะครับใครสนใจก็โทรได้เลยนะ ย้ำว่าโทรได้เลยครับศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ครับกริด ซื้อเงินสดที่นี่รับรถพร้อมเล่มทะเบียนได้เลยนะครับแล้วก็มีบริการส่งทั่วไทยด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ